อย่าเลื่อนผ่านนะโชคดีแค่ไหนที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ เพราะหากคุณเป็นคนที่เกิด ในลัคนาราศีเมถุนคลิปนี้อาจเป็นมากกว่าคำทำนายธรรมดาธรรมดาแต่มันอาจกลายเป็นเสียงสะกิดจากจักรวาลที่กำลังบอกคุณว่า ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงถึงเวลาที่โชคดีจะหลั่งไหลมาถึงตัวคุณอย่างไม่คาดฝัน ถึงเวลาที่คำพูดของคุณจะกลายเป็นพลังดึงดูดทรัพย์ดึงดูดโอกาสและเปิดประตูชีวิตไปสู่เส้นทางใหม่ที่รุ่งโรจน์อย่างเหลือเชื่อ ห้วงเวลานี้เป็นช่วงที่พลังงานของดาวศุกร์เคลื่อนเข้ามาอย่างสง่างาม และทรงพลังมาสถิต อยู่ในราศีเมถุน โดยตรงส่งผลให้ผู้ที่มีลัคนาในราศีนี้กลายเป็นผู้ที่จักรวาลเลือก ให้เป็นประกายปากของคุณไม่ใช่แค่สำหรับพูดอีกต่อไปแต่คือเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ที่จะพาคุณไปพบกับความมั่งคั่งความสุขและความโชคดีปากของคุณจะพาให้ผู้ใหญ่เมตตาจะพาให้ลูกค้ารู้สึกวางใจจะพาให้คนฟังตกหลุมรักและจะพาให้สิ่งที่คุณหวังไว้นั้นค่อยๆกลายเป็นจริงอย่างเป็นรูปธรรม ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดไม่ว่าจะเป็นคนค้าขายพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คนพูดขายสินค้าในไลฟ์สดไกด์นำเที่ยวคนในสายงานบริการครีเอเตอร์ผู้พูดนักการตลาดหรือแม้แต่นักพูดสร้างแรงบันดาลใจบอกเลยว่านี่แหละช่วงเวลาของคุณทุกคำพูดของคุณจะกลายเป็นคำอวยพรต่อชีวิตของตัวเอง และต่อจิตใจของผู้ที่ได้ยินเสียงของคุณคือเครื่องมือในการเปิดใจเปิดเงินเปิดทางและเปิดบุญถ้าคุณใช้มันอย่างรู้คุณค่าโอกาสจะมาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องวิ่งไล่ตาม ขอเพียงคุณเชื่อมั่นในสิ่งที่จักรวาลกำลังมอบให้อย่าดูเบาพลังของตัวเอง และอย่าเงียบเกินไปในช่วงเวลาที่ฟ้ากำลังเปิดทางให้คุณได้เปล่งเสียง เพราะบางครั้งเพียงแค่คำพูดหนึ่งประโยคจากคุณก็อาจสร้างรายได้มิตรภาพหรือแม้แต่โชคลาภที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล หากคุณรู้สึกถึงแรงสั่นไหวบางอย่างในใจตอนนี้ขอให้เชื่อว่านั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสัญญาณว่าช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และถ้าคุณพร้อมที่จะเปิดวงรับพลังดีๆเหล่านี้ขอเชิญคุณร่วมพิธีกรรมเล็กๆด้วยพลังของถ้อยคำง่ายๆโดยพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ว่าข้าพเจ้าขอน้อมรับคำทำนายเพื่อเปิดวงรับโชครับการเปลี่ยนแปลงคำพูดนี้จะกลายเป็นการตั้งเจตจำนงที่ทรงพลังที่จักรวาลจะได้ยิน และเปิดทางให้คุณยิ่งกว่าที่คุณเคยฝันไว้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ เพราะการกระทำเล็กๆเหล่านี้คือการเคลื่อนไหวพลังงานในทางบวก เป็นการส่งต่อพลังดีๆไม่ใช่แค่ให้คนอื่นแต่ยังย้อนกลับมาหาคุณด้วยขอให้ทุกคำพูดที่ออกจากปากของคุณนำพาความโชคดีแบบไม่รู้จบ และขอให้พลังแห่งดาวศุกร์ในครั้งนี้เป็นแสงนำทางให้ชีวิตคุณเป็นประกายอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาทองของชาวลัคนาราศีเมถุน โดยแท้เพราะจักรวาลได้เคลื่อนพลังงานสำคัญอย่างดาวศุกร์เข้ามาสถิต ในเรือนชะตาของคุณดาวศุกร์ไม่เพียงเป็นดาวแห่งความรักและความงามเท่านั้นแต่ยังเป็นตัวแทนของความสุขความโชคดีและแรงดึงดูดพิเศษที่คนทั่วไปยากจะต้านทานพลังของดาวศุกร์ในช่วงนี้จึงเหมือนแสงแห่งเทพที่โปรยปรายลงมาบนเส้นทางของคุณค่อยๆปรับบรรยากาศรอบตัวให้รื่นรมอบอุ่น และเปล่งประกายโดยที่คุณแทบไม่ต้องออกแรงอะไรมากนัก สิ่งที่น่าทึ่งคือปากของคุณในช่วงนี้จะกลายเป็นประตูสู่โอกาสความมั่งคั่งและความสำเร็จแบบไม่คาดฝันถ้อยคำที่คุณเปล่งออกมาจะเต็มไปด้วยเสน่ห์น่าฟังมีพลังสะกดจิตใจผู้คนไม่ว่าจะพูดเพื่อขายของพูดเพื่อเจรจาพูดเพื่อเสนอไอเดียหรือแม้กระทั่งพูดเพื่อให้กำลังใจคนรอบตัวทุกคำพูดของคุณจะมีพลังสะท้อนกลับมาเป็นความเมตตาความไว้เนื้อเชื่อใจและที่สำคัญคือโชคลาภที่ไหลมาแบบไม่ทันตั้งตัว ผู้ที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการใช้คำพูดเช่นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ผู้พูดขายสินค้าแบบไลฟ์สดไกด์นำเที่ยวพิธีกรนักพูดอาจารย์นักแสดงยูทูบเบอร์หรือแม้แต่คนที่เขียนเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆจะมีความโดดเด่นแบบพุ่งทะยานเกินคาดสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณนำเสนอจะโดนใจคนฟังแบบตรงจุดมีผู้ติดตามเพิ่มมีรายได้เพิ่มหรือมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนโดยตรงหลายคนจะได้รับโอกาสที่ไม่เคยได้รับมาก่อนบางคนอาจได้ออกสื่อหรือมีผู้ใหญ่หยิบยื่นตำแหน่งใหม่ ให้เพราะความประทับใจในบุคลิกภาพและวาจาที่เฉียบคมของคุณ และที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าคือถ้าคุณตั้งใจพูดสิ่งดี ให้ผู้อื่น ในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะพูดอวยพรแนะนำหรือให้กำลังใจคำพูดของคุณจะย้อนกลับมาสร้างพลังบวกให้กับชีวิตของคุณเองอย่างทวีคูณเหมือนกับว่าทุกสิ่งที่คุณปล่อยออกจากปากจะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งบุญที่จักรวาลรดน้ำให้เติบโตกลายเป็นทรัพย์สินความรักและความสำเร็จในเวลาไม่นาน นอกจากนี้บรรยากาศรอบตัวคุณจะเริ่มมีพลังแห่งความสุขแผ่กระจายออกมาผู้คน จะอยากอยู่ใกล้คุณอยากฟังคุณพูดอยากเรียนรู้จากคุณและอยากให้คุณเป็นผู้นำหากคุณรู้จักใช้พลังนี้ให้เกิดประโยชน์ไม่เพียงแต่จะพาชีวิตของคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงเท่านั้นแต่คุณยังจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายที่กำลังหลงทางหรือขาดแรงผลักดันในชีวิต สิ่งที่ควรระลึกไว้ตลอดเวลาคือถ้อยคำของคุณในช่วงนี้มีพลังมากกว่าที่คุณคิดมันสามารถเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนทิศทางชีวิตและเปลี่ยนโชคชะตาของตัวคุณเองได้ ดังนั้นจงเลือกใช้คำพูดอย่างมีสติพูดด้วยเมตตาและเปล่งเสียงออกจากหัวใจที่จริงใจบริสุทธิ์เพราะทุกคำพูดของคุณคือมนต์สะกดที่จักรวาลพร้อมจะขานรับและมอบสิ่งดีๆกลับคืนมาอย่างไม่ขาดสายช่วงเวลานี้จึงเปรียบเสมือนการเดินเข้าสู่เวทีใหญ่ที่มีแสงไฟสาดส่องมายังคุณโดยเฉพาะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ฉายแววได้แสดงศักยภาพและได้เก็บเกี่ยวผลจากการสื่อสารอย่างมีคุณค่าทั้งในแง่ของทรัพย์สินความรักและชื่อเสียงที่กำลังจะเข้ามาอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด มาเจาะลึกดวงในแต่ละด้านของชาวมลัคนาราศีเมถุนกันครับ ดวงทางด้านการเงินและโชคลาภ ในช่วงเวลานี้ดาวศุกร์กำลังโคจรเข้าสู่ตำแหน่งสำคัญที่มีอิทธิพล โดยตรงต่อชาวลัคนาราศีเมถุน และหนึ่งในด้านที่โดดเด่นที่สุดอย่างไม่อาจปฏิเสธ ได้เลยคือดวงทางด้านการเงิน และโชคลาภที่กำลังเปล่งพลังอย่างแรงกล้าส่งผลให้ผู้ที่เกิด ในลัคนาราศีเมถุนกลายเป็นหนึ่งในราศีที่ปากพารวย อย่างแท้จริง พลังของดาวศุกร์ในราศีเมถุนไม่ใช่เพียงแค่ทำให้คุณมีเสน่ห์หรือเป็นที่รักของผู้คน แต่ยังส่งเสริมอย่างเฉียบคมในเรื่อง การดึงดูดทรัพย์ ผ่านคำพูดผ่านการเจรจาและผ่านการสื่อสารทุกช่องทางเรียกได้ว่า ในเดือนนี้ปากของคุณไม่ใช่เพียงแค่พูดเพื่อให้คนฟังแต่คือสะพานทองที่เชื่อมระหว่างคุณกับโอกาสทางการเงินอันมหาศาล ทุกคำพูดของคุณอาจกลายเป็นรายได้ทุกการนำเสนอของคุณอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่ง หากคุณเป็นคนค้าขายไม่ว่าจะหน้าร้าน หรือออนไลน์พลังของถ้อยคำที่คุณใช้ในการสื่อสารกับลูกค้าจะดึงดูดคนเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวยิ่งพูดจากใจยิ่งจริงใจยิ่งขายได้แบบปังๆเกินคาดคนที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับคำพูดเช่นไกด์นำเที่ยวครูนักพูดไลฟ์ขายสินค้าผู้ให้คำปรึกษาหรือแม้แต่นักสร้างคอนเทนต์ที่ใช้เสียงหรือคำพูดเป็นเครื่องมือหลักล้วนมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภทั้งทางตรงและทางอ้อม โชคลาภในช่วงนี้ไม่จำกัดแค่การพูดเพื่อต่อยอดธุรกิจเท่านั้นแต่ยังรวมถึงโชคลาภที่มากับคำพูดโดยไม่ตั้งใจคุณอาจพูดบางสิ่งที่กลายเป็นการเปิดทางให้โชคดีมาเยือนเช่นพูดถึงตัวเลขบางอย่างแล้วคนนำไปตีหวยแล้วถูกรางวัลหรือพูดเล่นเรื่องธุรกิจบางอย่างแล้วมีคนยื่นข้อเสนอลงทุนด้วยจริงๆสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเพราะคำพูดของคุณสอดคล้องกับพลังงานฟ้าที่กำลังหมุนหนุนให้เกิดความร่ำรวย อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือพลังแห่งเสน่ห์ที่ดาวศุกร์มอบให้ส่งผลให้คนเมถุนในช่วงนี้กลายเป็นที่รักของผู้ใหญ่ เจ้านายลูกค้าหรือคนรอบข้างจนเกิดโอกาสแบบไม่คาดคิดเช่นมีคนมอบของขวัญมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินมีการคืนหนี้ที่เคยลืมหรือแม้แต่การได้รายได้ก้อนใหญ่ ที่ไม่ได้อยู่ในแผนเดิม ดาวศุกร์ยังเป็นดาวแห่งความอ่อนโยนการให้และความรื่นรมหากคุณใช้คำพูดเพื่อสร้างความสุขให้ผู้อื่น เช่นให้กำลังใจแบ่งปันความรู้พูดสิ่งดีๆต่อผู้อื่นความโชคดีจะย้อนกลับมาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวมันจะมาในรูปแบบของการแนะนำลูกค้าใหม่ๆโอกาสใหม่ๆหรือแม้แต่เงินจากน้ำใจที่คุณไม่เคยหวังเพราะนี่คือเดือนแห่งการคืนบุญการส่งผลของเจตนาที่คุณเคยตั้งไว้ อย่าประมาทคำพูดของตัวเองในช่วงนี้เพราะมันคือกุญแจไขขุมทรัพย์ปากของคุณอาจพูดเพียงประโยคเดียวแล้วได้รับเงินหลักหมื่นหลักแสนหรือมากกว่านั้นคำพูดที่เปล่งออกมาในเวลานี้มีพลังสั่นสะเทือนต่อกระแสแห่งโชคจงพูดในสิ่งดีๆคิดในสิ่งที่เป็นบวกและอย่าอายที่จะนำเสนอสิ่งที่คุณมีเพราะสิ่งที่คุณพูดออกไปในเดือนนี้จะกลายเป็นเมล็ดแห่งความมั่งคั่งที่เบ่งบานเป็นรายได้ก้อนใหญ่ในเวลาไม่นาน หากคุณรู้สึกว่าดวงมันกำลังมา จงอย่าหยุดใช้ปากของคุณเพื่อเปิดโอกาสไม่ว่าจะในการเสนอขายสร้างสัมพันธ์หรือแม้แต่พูดกับตนเองด้วยคำดีๆทุกวันเพราะจักรวาลได้กำหนดไว้แล้วว่าเดือนนี้เมถุนจะเป็นเสียงแห่งโชคที่เปล่งออกมาแล้วสะท้อนกลับมาเป็นทรัพย์สินความสำเร็จและสิ่งดีงามเกินกว่าที่ใจจะคาดถึง ดวงทางด้านการงานของชาวมลัคนาราศีเมถุน ดวงทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงเวลานี้เรียกได้ว่าพุ่งแรงเกินต้านโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการใช้คำพูดเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นคนค้าขายนักพูดนักเจรจานักขายโค้ชพิธีกรไกด์ยูทูบเบอร์คนทำคอนเทนต์ หรือแม้แต่คนที่ต้องพรีเซนต์งานเป็นประจำสิ่งที่น่าสนใจคือพลังของดาวศุกร์ที่โคจรเข้ามาสถิตในราศีเมถุนในช่วงวันที่ สี่ถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้ได้เข้ามาเติมเต็มพลังทางการงานให้คุณอย่างเต็มรูปแบบราวกับจักรวาลกำลังหยิบยื่นไมค์ทองคำ ให้คุณพูดอะไรก็มีแต่คนฟังและฟังอย่างตั้งใจ ในช่วงนี้คุณจะพบว่าคำพูดของคุณ กลายเป็นพลังคำพูดของคุณ กลายเป็นพลังงานบวก และคำพูดของคุณ กลายเป็นแรงบันดาลใจ ต่อทั้งตัวคุณเองและต่อคนรอบข้างความสามารถในการสื่อสารของชาวเมถุนจะโดดเด่นเป็นพิเศษพูดอะไรคนก็เชื่อฟังแล้วเข้าใจง่ายรู้สึกสนใจและที่สำคัญคือเกิดแรงศรัทธานั่นแปลว่าถ้าคุณค้าขายคุณจะขายได้ดีมากคนจะยอมควักเงิน เพราะถูกโน้มน้าวด้วยพลังถ้อยคำของคุณถ้าคุณเป็นนักเจรจาคนจะพร้อมยอมรับข้อเสนอมากขึ้นมีโอกาสปิดดีลใหญ่ได้งานใหญ่ หรือแม้แต่พลิกสถานการณ์ที่เคยยากให้กลายเป็นง่ายอย่าง เหลือเชื่อ สำหรับคนที่ทำอาชีพที่ต้องพูดเป็นหลักเช่นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจพิธีกรพนักงานขายไกด์นำเที่ยวครูอาจารย์หรือแม้แต่ยูทูบเบอร์คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กแห่งความสนใจมีผู้ฟังมีผู้ติดตามมีคนแชร์คำพูดของคุณออกไปมากขึ้นบางคน จะได้รับโอกาสในการพูดในเวทีใหญ่ ระดับประเทศ หรือได้รับการติดต่อเพื่อร่วมงานกับองค์กรใหญ่ๆเพราะคำพูดที่คุณพูดออกไปในช่วงนี้จะถูกจับตามองและส่งต่อไปไกลกว่าที่คุณคิด นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ที่ชาวเมถุนจะได้เริ่มต้นโครงการใหม่ หรือได้รับมอบหมายงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นตัวกลางในการประสานงานพูดคุย หรือการโน้มน้าวผู้คน ซึ่งคุณจะทำได้อย่างโดดเด่นผู้ใหญ่จะมองเห็นศักยภาพในตัวคุณจากการพูดจาจากบุคลิกภาพที่มั่นใจและจากความสามารถในการสื่อสารอย่างมีชั้นเชิง ซึ่งเป็นของขวัญจากดาวศุกร์ที่กำลังมอบให้คุณอยู่ณขณะนี้ หากคุณรู้สึกอยากขยับขยายอยากนำเสนอไอเดียอยากสร้างผลงานใหม่ หรืออยากสร้างความสัมพันธ์ในเชิงธุรกิจเพิ่มเติม ช่วงเวลานี้คือ จังหวะที่ใช่ที่สุด เพราะทุกคำพูดที่คุณเลือกจะมีน้ำหนักมีความหมาย และมีผลลัพธ์ที่ดีเกินคาดพูดเรื่องเงิน ก็มีเงินเข้ามาพูดเรื่องงาน ก็มีคนเสนองานมาให้พูดเรื่องอนาคต ก็มีคนพร้อมเดินเคียงข้างด้วยความเชื่อมั่นไม่มีช่วงเวลาไหนที่ พลังของคำพูดของคุณจะทรงอิทธิพลเท่ากับตอนนี้อีกแล้ว อย่าปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ใช้เสียงใช้ถ้อยคำและใช้ความจริงใจ ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวเมถุนในการขับเคลื่อนทุกอย่างเพราะเส้นทางของคุณในตอนนี้ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยแรงกายแต่ขับเคลื่อนด้วย แรงวาจาที่มีพลังเสกให้สิ่งธรรมดากลายเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ในชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ ดวงทางด้านความรักของชาวลัคนาราศีเมถุน ดวงทางด้านความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงเวลาที่หัวใจกลับมามีเสียงอีกครั้งหลังจากที่เคยวุ่นวายสับสนหรือเงียบงันมานานพลังของดาวศุกร์ที่โคจรเข้ามาในราศีเมถุนกำลังทำหน้าที่เยียวยารักษาและปรับคลื่นความรู้สึกให้กลับมาสอดประสานกันอย่างนุ่มนวลโดยเฉพาะกับคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์ที่เคยมีรอยร้าวจากการทะเลาะกันด้วยปากความขัดแย้งเล็กๆที่สะสมมานานเพราะคำพูดที่ไม่ทันยั้งคิดจะเริ่มคลี่คลายลง หากช่วงที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าการสื่อสารกับคนรักกลายเป็นช่องว่างไม่เข้าใจกันคำพูดที่พูดออกไปกลายเป็นดาบที่ทิ่มแทงมากกว่าจะประสานใจขอบอกเลยว่าเดือนนี้ทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยนพลังของดาวศุกร์จะปรับคลื่นวาจาให้พูดกันแล้วฟังกันรู้เรื่องมากขึ้นบทสนทนาที่เคยจบลงด้วยการเดินหนีจะกลับกลายเป็นบทสนทนาที่จบลงด้วยอ้อมกอดและน้ำตาแห่งความเข้าใจคนรักที่เคยพูดจากระด้างอาจหันมาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน โดยไม่รู้ตัวหรือคุณเองก็จะกลายเป็นคนที่รู้จักเลือกคำใช้น้ำเสียงและหยิบยื่นความอบอุ่นให้อีกฝ่ายก่อนโดยไม่รู้สึกฝืนใจ บรรยากาศรอบตัวของความรักจะเปลี่ยนจากความตึงเครียดเป็นความราบรื่น และลื่นไหลเหมือนลมเย็นที่พัดผ่านใจเหมาะแก่การปรับความเข้าใจหรือเริ่มต้นพูดคุยสิ่งที่ค้างคาใจมานานช่วงเวลานี้ยังเหมาะอย่างยิ่งกับการพูดเรื่องอนาคตร่วมกันเช่นการวางแผนสร้างครอบครัวซื้อบ้านหรือแม้แต่การคืนดีอย่างจริงจังสำหรับคนที่เคยห่างกันไปบางคู่ที่เคยเลิกรากันอาจกลับมาคุยกันอีกครั้งแบบไม่คาดคิดและคราวนี้จะมีความอ่อนโยนที่เติบโตจากความเข้าใจ ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบเหมือนที่ผ่านมา สำหรับคนโสดต้องบอกว่าโชคชะตากำลังจัดฉากให้คุณได้เจอกับคนพิเศษที่มีโอกาสเป็นคู่แท้อย่างแท้จริงคนที่คุณอาจรอมานานโดยไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่และอาจเป็นการเจอกันแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คาดหวังแต่กลับรู้สึกเหมือนหัวใจตอบสนองกันในทันทีคนที่เข้ามาในช่วงนี้มักมีเคมีที่ตรงกับคุณพูดคุยแล้วลื่นไหลมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อนเป็นความสัมพันธ์ที่มีหลักฐานจากการสื่อสารด้วยใจ มากกว่ารูปลักษณ์ภายนอก และยิ่งไปกว่านั้นดาวศุกร์ยังช่วยเปิดพลังเสน่ห์ในตัวคุณออกมาอย่างชัดเจน คุณจะดูมีออร่าดูมีเสน่ห์ โดยไม่ต้องแต่งเติมอะไรมากมายแค่เป็นตัวเองก็สามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาในชีวิตได้อย่างไม่ต้องพยายามคนที่เคยไม่หันมามองคุณอาจหันกลับมาอีกครั้งคนที่เคยแค่คุยกันเล่นๆอาจแสดงความจริงจังขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวที่สำคัญความรักที่กำลังจะเข้ามาในช่วงนี้ไม่ใช่ความรักฉาบฉวย หรือชั่วคราวแต่มีแนวโน้มจะพัฒนาไปในทางลึกซึ้งเป็นรักที่สร้างความมั่นคงและเติมเต็มใจอย่างแท้จริง หากคุณเคยรู้สึกว่าในเรื่องความรักคุณมักเป็นฝ่ายเหนื่อยฝ่ายเข้าใจอยู่คนเดียวหรือพยายามอยู่ฝ่ายเดียวช่วงนี้จักรวาลกำลังมอบโอกาสให้คุณได้เห็นความสมดุลได้เห็นคนที่เข้าใจคุณจากใจจริงและได้สัมผัสกับความรักที่เป็นการรับให้อย่างเต็มใจทั้งสองฝ่ายขอเพียงคุณเปิดใจยอมให้ตัวเองเชื่อว่าคุณก็มีค่าพอที่จะถูกรักอย่างดีและอย่าลืมใช้คำพูดที่อ่อนโยนเพราะคำพูดในช่วงนี้มีพลังเปลี่ยนความสัมพันธ์ได้มหาศาล นี่คือช่วงเวลาที่หัวใจของชาวลัคนาราศีเมถุน จะได้รับการเยียวยาและได้สัมผัสถึงความรักในแบบที่ลึกซึ้งอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความจริงใจทุกความเจ็บปวดเก่าๆกำลังจะถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจใหม่ และทุกความเงียบเหงาที่เคยซ่อนอยู่ในใจกำลังจะถูกทำให้มีเสียงเสียงของความรักที่สอดคล้องกับจังหวะของจักรวาลในช่วงเวลานี้พอดี เลขมงคลเสริมดวงสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงนี้คือพลังของตัวเลขที่สอดคล้องกับพลังดาวศุกร์และพลังของคำพูดการสื่อสารเสน่ห์และโชคลาภซึ่งกำลังหนุนแรงอย่างมากในเรือนชะตาหากใช้เลขเหล่านี้ ในชีวิตประจำวันจะช่วยส่งเสริมให้ดวงชะตาโดดเด่นขึ้นอย่างชัดเจนทั้งด้านการเงินการงานความรักและโชคลาภแบบไม่คาดฝัน เลขมงคลพิเศษของชาวลัคนาราศีเมถุนได้แก่ เลขสองเสริมพลังแห่งความอ่อนโยนการสื่อสารที่อ่อนหวาน การเข้าถึงใจผู้อื่นเหมาะกับการใช้ในงานที่ต้องการสร้างสัมพันธภาพและสร้างความรักความเข้าใจ เลขห้าเสริมสติปัญญาความเฉียบคมพลังของการพูดให้คนเชื่อมั่นพลังการเจรจาต่อรองเหมาะกับคนที่ต้องใช้คำพูดเพื่อปิดการขายหรือโน้มน้าวใจ เลขหกเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม เพิ่มพลังแห่งการดึงดูด ให้คนรักคนเมตตาเหมาะมากสำหรับคนโสดหรือผู้ที่ต้องการเพิ่มพลังด้านความสัมพันธ์ เลขเก้าเสริมพลังบุญพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนให้โชคดีแบบไม่คาดคิดดึงดูดโอกาส จากที่มองไม่เห็นเหมาะสำหรับการเสี่ยงโชค หรือเปิดประตูสู่สิ่งใหม่ เลขชุดเสริมดวงเฉพาะสำหรับชาวเมถุนได้แก่ ยี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า หกสิบห้า เก้าสิบห้า หกสิบเก้า ห้าสิบหก เก้าสิบหก ยี่สิบสี่ สามารถนำเลขเหล่านี้ไปใช้ในการเลือกเบอร์โทรศัพท์เลขบัญชีป้ายทะเบียนรถวันเวลาสำคัญ หรือแม้แต่เป็นตัวเลขที่เขียนติดโต๊ะทำงานกระเป๋าสตางค์หรือสมุดบันทึกเพื่อกระตุ้นพลังบวกให้กับชีวิตในช่วงนี้ เมื่อใช้เลขที่สอดคล้องกับดวงของตนเองจงตั้งจิตให้มั่นกล่าวคำอธิษฐานอย่างจริงใจแล้วจักรวาลจะค่อยๆเปิดทางให้โชคดีไหลมาไม่ขาดสาย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้กับชาวลัคนาราศีเมถุน ผู้เปี่ยม ด้วยสติปัญญาเสน่ห์และพลังคำพูดอันทรงพลังขอให้ทุกคำที่เอ่ยออกไปกลายเป็นถ้อยคำแห่งโชคดีนำพาทรัพย์สินความรักและโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิตอย่างไม่ขาดสายขอให้ปากของท่านพาไปสู่ความสำเร็จทุกด้านไม่ว่าจะพูดกับใครก็ได้รับความเมตตาไม่ว่าเจรจาเรื่องใดก็ได้รับชัยชนะไม่ว่าเสนอสิ่งใดก็มีคนยอมรับด้วยความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมขอให้แสงของดาวศุกร์ที่สถิตในราศีเมถุนคอยปกปักษานำพาความสุขความอ่อนโยนและความเปล่งประกายเข้าสู่หัวใจของท่านขอให้โชคลาภปรากฏในยามไม่คาดคิดรายได้ไหลมาไม่ขาดความรักงอกงามมั่นคงและชื่อเสียงเป็นที่กล่าวขานในวงกว้างจงเชื่อมั่นในคุณค่าของตนเองและจงใช้พลังแห่งคำพูดเพื่อสร้างสิ่งดีงามต่อไปแล้วจักรวาลจะตอบแทนท่านด้วยสิ่งที่เกินกว่าที่เคยฝันไว้ขอให้ท่านจงโชคดีร่ำรวยมีรักแท้และประสบความสำเร็จในทุกก้าวที่เลือกเดิน